เอาแล้วก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาอีกแล้วกับ Chicken Feet โอ้ยโอ้ โห มึงก็เล่นกูเร็วจริงนะไอ้น้องไม่ให้เอ่ยสักหน่อยเลยโอ้ย สุดจริงครับรอบนี้คือเราต้องกดสวิตช์ว่าเพื่อให้ไอ้ลิฟต์นี่ ขึ้นไปครับ โอ้โห เรียบร้อยหลังจากที่เราใส่ท่อใช่ไหม แต่ พอหลังกดไปนี่คือเหมือนมันไม่ขึ้นเลยมันไม่ขึ้นแบบไม่ขึ้นเลยว่ะมันจะมีระยะเวลาว่ะ เอ้านี่ขึ้นยังไงเดี๋ยวพอมันหันหลังแป๊บเดียวนี่คือเห็นเลยอ่ะยืนอย่างงี้ชัดไหม อันนี้เดินไปเดินมา เดินออกเอ้ยเดินออกก็เดินกลับวะ เอามันเดินเข้ามานี่หว่า แม่สับสนอีกแล้วสับสนอีกแล้วจังหวะนี้ไปไหนครับ ไปไหนครับ โอ้ยเอกอีเอกเอกไปเลยจังหวะนี้ กวนตีนเดี๋ยวบ้านเรียกกูโอ้ โอ้ยโอ้ยจ้องหน้าด้วยแต่เสือกไม่เห็นกูก็ไม่รู้เข้าใจเหมือนกัน ไม่รู้ไม่เข้าใจไปเลยนะ ไปให้เร็วคลิป พี่ขอร้องล่ะพี่ขอเลยไปเถอะนะจ๊ะ ไป โอ้โห จังหวะนี้ครับ มันไปยัง กุ๊กกุ๊กเหมือนจะเห็นเราดูร่องกันแล้วกัน ได้ไหม ได้อยู่อะ เห็น แต่ อ้าวหายว่ะอย่าบอกว่าฝั่งนี้อะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเดินออกไปยัง ไอ้น้องไม่เดินออกมันเดินเข้ามากลับมาที่เดิมมั้ยเนี่ย หวาดเสียวนะน้องนำพี่แบบ แค่นั้นครับ ไปซะไป เฮ้ยมึงเดินอยู่แถวนี้จริงอ้าว ออกไปละ นี่1 2ครับลองนับ3โอ้โหขัดปุ๊บรู้เลยขัดปุ๊บรู้เลย ตามึงดีจริงอ่ะ มันจะมีเสียงตุกแตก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 ครับโอ้โหคือแบบว่าระยะเวลาถ่วงเราแต่เราไม่รู้ว่ากี่วิว่ะต้องลองนับดูก่อน ดูเหมือนจะไม่ค่อยนานนะแต่ต้องเอาให้ชัวร์ว่ะ ไปให้เร็วกิบ ผมไม่หันกลับมานะเพื่อน โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอ้ย10 วิเหรอวะ ถ้า10 วิเราต้องวิ่งไปในช่วงระยะเวลาที่ ชิบหายเท่าไหร่ดีวะเนี่ย หลังเกิน5หรือ6ครับพอ6 วินี่คือต้องรีบวิ่งไปแล้ว ลองไหมต้องลองครับแต่ต้องรอไอ้ไก่นี่ออกไปก่อน นะฮะ ไปยัง ไปครับ นับไปด้วยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับจังหวะนี้ครับเร็ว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 อ๋อ มึงไม่ขึ้น กาผิดไปเหรอ เร็วเหรอ วนตีแล้วเนี่ย โอ้1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้ มึงก็วิ่งมาพอดีเลย ว้ายโอ้ย กูเอาไงกับมึงดีนี้โอ้ ไม่ต้องมาหันตูดไป ไปซะไป ไปเลยขอร้อง ขอร้องจริงครับ ไป กวนตีนโพดโอ้ ไปเลยนะน้องให้ไวขีบ เดี๋ยว ใจเอ๋ เสียงอยู่เสียงอยู่ อยู่ไหนวะ มันออกไปยังไอ้น้อง น้องอยู่ตรง นี้ ถ้าผมก้มผมไม่เห็นว่ะ เห็นแค่ซอกนี้ น้องมันเดินมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จังหวะนี้ขึ้นมาแล้วโอ้โห โอ้ไปเลยไม่มีทางได้จับกูหรอกไม่มีทางได้แดกกูหรอกไอ้ชิกกี้ ไปไหนไปกูไปละไปเลยให้เร็วกิบจังหวะนี้ เอ้ย ประตูมันเปิดไหมเนี่ย อ๋อมีประตูเอ้ามันก็มีประตูนี่หว่าเดี๋ยวโอ้ยโอ้มันพังมาได้ชิบหายแล้ววิ่งโอ้โหเดี๋ยวว่าแล้วจังหวะนี้ต้องมามันคงจะไปแบบเฮ้ยเฮ้ยสไลด์โอ้ เอ้า เอ้า เดี๋ยว ยังไงสิ เอ้ยเอาชิกกี้ เฮ้ย มาเป็น ตัว
You aren't who I thought you were.
นายไม่ใช่คนที่ฉันคิดไว้เลยนะ
But that doesn't mean you're different.
แต่ดูนายก็ไม่ต่างจากคนอื่น ไม่แตกต่างเท่าไหร่
What exactly
แล้ว จริงๆแล้ว
are your intentions?
นายต้องการอะไรกัน แน่
Are you lost?
นายหลงทางเหรอ
Are you looking for a way out?
นายกำลังหาทางออกอยู่หรือเปล่า
Or
เหรอ
are you here to hurt me?
หรือนายต้องการจะทำร้ายฉัน
You wouldn't want to hurt me,
นายไม่อยากทำร้ายฉันหรอกใช่ไหม
right?
เอาว่ะไม่คุยกับเราด้วยว่ะ เฮ้ย
I want you to stay away.
ฉันต้องการให้นายออกไปนะ
And I really don't think you understand what's going on here.
ฉันคิดอยู่ ว่านายก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเกิดอะไรขึ้น
I was able to break free
ฉันออกมาเนี่ย เป็นอิสระ
and escape.
ไม่มีมนุษย์
None of you humans
คนไหนที่แข็งแรง
were strong enough to stop me.
พอที่จะหยุดฉันได้ หดจด หด จดคืออะไร
Others weren't so lucky. They weren't strong enough.
แล้วคนอื่นเขาไม่ โชคดีหรอกนะที่เขาว่าเขาแข็งแรงไม่พอ น่ะ
But I saved them.
แต่ฉันช่วยพวกเขา
And I killed everyone
และฉันฆ่าทุกคน
got in my way.
ที่ขวางทางฉัน เฮ้ย
And I won't stop at you.
และฉันจะไม่หยุดแค่แกหรอกเอ้ยเราอ่ะหมายถึงเราอ่ะ
But for now,
แต่ตอน นี้
I'll give you a chance.
ฉันมี โอกาสให้นายนะ
Just open that door,
นายแค่เปิดประตูออก
and I'll give you your freedom.
ไป แล้วนายก็จะเป็นอิสระ
Now, promise me that you'll leave.
ฉันสัญญาตอนนี้แหละ ว่านายจะออกไปแล้วนายไม่กลับมาเข้าใจไหม
Got that? Never come back.
Never come back ไปจะกลับมาว่ะ เอ้ย พี่ไก่ไม่ให้เรากลับมาครับ ก็คือถ้าผมออกประตูนี่คือ เอ้ยวิ่งได้ เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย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 เหี้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยหลัง
Whoa, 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 hey, what are you doing?
เดี๋ยวดูโอ้โห เดี๋ยวทำอะไรเนี่ย
Don't kill yourself yet.
อย่าฆ่าตัวตาย สิ
I mean,
หมายถึงอ่ะ
wait.
เดี๋ยว
Wait a minute.
กูตั้งตัวไม่ทัน
How did you get here?
มาอยู่นี่ได้ไง
From where you were, it should be impossible to...
จากที่นายมาอยู่ เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะ เอ้า
This is really strange.
นี่มันแปลกมากเลย นะ
You shouldn't be down here.
นายไม่ควรมาอยู่ข้างล่างนี่นะ
We could work with this. Just hang tight.
เรายังทำงานได้อยู่
Oh, and if you find any sort of tape recorder, please
อดทน หน่อย เดี๋ยวถ้าเจอเทปพวก ที่มันเทปบันทึกอัดอะไม่ต้องไปเปิดฟัง
do not play it.
นะ
There's a lot of confidential information down here.
มันเป็น ข้อมูลลับอะนะข้างล่างเนี่ยอ๋อ กูจะเข้าไปนี่คือโดนใช่ไหมเดี๋ยวหวาดเสียวโผล่มาว่ามึงจะ โอ้โห กีการอีกแล้วจังหวะนี้ ใจเอ๋ เลยแต่คงไม่มีไก่แล้วมั้ง <coughs> โอ้ยไอ แต่ทางมันเหมือนจะมีว่ะเอาไงครับจังหวะนี้ฮะ ค่อยๆไป มีสองทางด้วย ควรจะไปทางไหนก่อน ขวา ทางนี้มีอะไรซิ มีทางไปนะงั้นไปข้างหน้าก่อน อันนี้น่าจะเป็นห้องตันห้องอย่างเดียวว่ะนี่ครับ เอ้ย เอ้ย มันโอ้โห อันนี้คืออะไรนกเหรอ แล้วจะบอกนะไออันนี้คือวัวใช่ไหมเหมือนมันวัวว่ะแล้วแบบว่ามันกิน ไอชิกกี้กินเหรอ
This is Eric's Audio Journal, day 561.
หน่อยสิ นี่คือบันทึกเสียงอีลิก วันที่ 561
Today marks the 20th anniversary of Sebastian's birth,
วันนี้ ครบรอบ 20 ปีของเซบาสเตียนการเกิดของเซบาสเตียน
the product of Project Rebirth,
ผลผลิตของโปรเจกต์รีเบิร์ธ ว่ะ
the world's first genetically modified human.
มนุษย์ดัดแปลงที่คนแรกของโลก
It can read, write,
สามารถ อ่าน
and even speak.
เขียนแล้วก็พูดได้เหลือเชื่อเลย
It's incredible! The pinnacle of our discoveries.
เป็นการค้นพบที่สุดยอดมาก
We still haven't revealed it to the public.
เรายังไม่เปิดเผยต่อ สาธารณชน นะ
We have to wait.
เราต้องรอก่อน
The more tests we can do, the better chances we have of improving it.
เราต้อง ทดสอบมากกว่านี้อีก
We just need more testing.
มีโอกาสที่จะพัฒนามากกว่านี้อีก
But it isn't perfect.
เรายังต้องทดสอบ
It
แต่มันยังไม่สมบูรณ์หรอกยังไม่ perfect ยัง
isn't. And we will reattempt Project Rebirth within the next 5 years.
แล้วเราก็จะ พยายามทำให้ Project Rebirth เนี่ย สำเร็จภายใน 5 ปี
I don't care what the executives say.
ฉันไม่สน หรอกนะว่า ไอ้ผู้บริหารจะว่ายัง
I don't care what the doctors say.
ไง ฉันไม่สน หมอหรอก
I don't care what the mother says.
ฉันไม่สนแม่ฉันด้วยว่าจะพูดยังไง
We will get this right.
เราจะทำในสิ่งที่ถูก เฮ้ยนี่คือสิ่งที่ถูกอะเนี่ย ก็คือ ไอ้พวกนี้มันดัดแปลงเอาคนมาดัดแปลงเป็นแบบ ไอ้ชิกกี้นั่นคือไก่นั่นคือคนใช่ไหม อุ้ยมันดัดแปลงไงเป็นไก่ตัวใหญ่ขนาดนั้นวะน่ะ โอ้โหนี่คือความสำเร็จมือเนี่ยอันนี้คือแบบเลอะเทอะแล้วครับผม โอ้โหสติไม่ดีแล้วครับ นักวิทยาศาสตร์สติไม่ดีแล้วอุ้ยแต่ก็ทำให้เราได้รู้ความจริงมากมาย หลังจากนี้คือก็ไปต่อครับ อันนี้เปิดได้ไหม เอ้ย ล็อกครับ ห้องไฟฟ้าปะเนี่ย ระวังสายไฟระวังไฟฟ้า จะ หยิบค้อนมาตีได้ไหมแม่ง ทุบหรือทุบทุบแล้วมันมี2ประตูนี่อันนี้เปิดได้ไหมอ่ะ เอ้ย ทางนี้ก็ได้ จ้าเอเอาทางเอาไปทางไปต่อเอาแล้วทางเนี้ย ได้ไหมเอ่ย จึ๊บ เอ้านี่ห้องกรงขัง อย่าบอกนะไว้ขังไก่อ่ะไม่ใช่ขัง มันมีทางขึ้นไปครับ เฮ้ยแต่ไปทางนู้นก่อน ทางนี้เหมือนจะ นี่มาอีกฝั่งหนึ่ง โอเคมีอะไรสิ ถ้ากดอ่ะ อ๋อ ชิบหายแล้ววิ่งว่ะ ทันไหมเนี่ย อุ้ยวิ่งติดวิ่งติดอึ๊บเอ้ยทันอยู่ ใช้ได้เลยแล้วมันไม่มีอะไรให้อ่านใช่ไหม เอ้าโอเคหมอบ ไปครับ โผล่ไหนวะเนี่ยโอ้โหอุ้ย ตุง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 แล้วเราไปทางไหนต่อ ลงเอ้าโอเค ปะโถแล้วก็ไม่บอก โอ้ยอยู่กันกับผมนะครับผม อยู่ข้างหลังผมไว้ครับเกาะผมไว้นะฮะเราจะฝ่าฟันไปด้วย เย่เย่นี่กูต้องวิ่งไปหามึงสินะ เจออะไรอีกอะเนี่ยบอสใหญ่เหรอ โอ้ยโอ้ย เออ
I don't mean to scare you.
ฉันไม่ต้องการทำให้นายกลัว
You and I, we are not different.
นายและฉันเรา ไม่แตกต่างกัน
My name is Sebastian.
ฉันชื่อเซบาสเตียน เอ้าเซบาสเตียนนี่เห
That's what they've always called me.
รอ นั่นแหละที่พวกเขาเรียกพวกมันเรียกฉัน
You. I've been following you.
ฉัน ติดตามดูนาย อยู่
I've been listening.
ฉันฟังตลอดเวลา
I know that you don't work here.
ฉันรู้ว่านายไม่อยากทำงานที่นี่
You are oblivious to what's really going on.
นายน่ะรู้ชัดเจนอยู่แล้วว่าจริงๆมันเกิดอะไรขึ้น
I've heard your radio.
ฉันฟังจากเรดิโอของนายเสียงนั่น
That voice. I know him.
ฉันรู้จักมันรู้จักเขา
He's not who you think he is.
เขาไม่ใช่คนที่นายคิดหรอกนะ
His name is
ชื่อของเขาชื่ออีลิกเนี่ย
Eric. He created this place.
เขาสร้างที่นี่มา
He's the one that has caused us this pain.
เขาเป็น คนที่นี่แหละเป็นต้นเหตุของความเจ็บปวดของพวกเรา
Eric is evil.
อีลิกเนี่ยมันชั่ว ช้า
He is a monster.
มันปีศาจ
And he wants to cause
แล้วเขาต้องการ
more pain.
ความเจ็บปวดมากกว่านี้อีก
You and I,
นายและฉัน
we can stop him.
เราหยุดเขาได้
Otherwise, he is going to kill us,
มิฉะนั้น เขาว่าจะฆ่าเราทั้งสองคนเลยว่ะ
both of us.
โอ้
Eric's using you,
อีลิกกำลัง
and he'll kill you.
หลอกใช้นายเดี๋ยวเขาก็
You're a loose end.
ฆ่านาย
You've seen too much.
นายอะตันแล้ว
And the chicken.
ฉันเห็นอะไรมามากแล้วและไก่ นั่น
He wants the chicken. That's why he sent you, right?
เขาต้องการ ไก่นั่น นั่นแหละทำไมเขาถึงส่งตัวนาย มาใช่ไหม
The chicken's name is Cooper.
ไก่ชื่อคูเปอร์ อ๋อ
I doubt he told you that.
นั่นแหละเขา นาย
When Cooper broke out, he saved me.
ยังไม่รู้หรอกใช่ไหม เมื่อคูเปอร์แหกกรง ออกมาเนี่ย
And now,
เขาช่วยฉัน
Eric wants to capture him again.
แล้ว ตอนนี้ อิลิก ต้องการ
He wants to cause more pain.
เขาต้องการความเจ็บปวดมากกว่านี้อีก
I've got a plan.
ฉันมี แผนอะ
I'll save us.
นายจะช่วยพวกเรา
You just need to lure him down here.
นายต้องล่อ
Just follow his instructions.
มันลงมาที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวทำตามคำแนะนำของฉัน
I'll save you.
แล้วนายจะปลอดภัย โอ้โห คนนี้ก็คือเซบาสเตียนฮะ คือเป็นมนุษย์ดัดแปลงคนแรกก็คือคนนี้ใช่ไหม แต่ทำไมสภาพนี่คือ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นไก่นั่นน่ะ ที่ไหนได้เป็น คนนี้ว่า แล้วสภาพดูแบบเหมือนโดนไก่จิกเลย โอ้โห น่ากลัวว่ะน่ากลัวน่ากลัว เดี๋ยวถอยก่อน แล้วไก่ชื่อคูเปอร์ฮะ ไก่นี่ก็ดัดแปลงเหมือนกัน ใช่ไหม เขาบอกให้เราล่อคูเปอร์ลงมาไหนข้างล่างนี่เหรอ เอาชิบหายแล้ว ไฟเอ้ยเดี๋ยว
Okay, so I figured it out.
โอเคเราหาทางออกได้แล้ว
This place has gas pipes running behind the walls.
แก๊ส นี่มันมีท่ออยู่อะอยู่ด้านหลังกำแพงอะ
If we pump sleeping gas into the pipes,
ถ้าเรา ทำ ต่อ
we can put the chicken to sleep without damaging it.
ท่อยาสลบ อะนะเราก็ทำให้ไก่สลบโดยไม่ได้ โดนความเสียหายใดๆนั่นแหละ
And of course, you would also fall asleep, but I'd just wake you up, plain and simple.
นายก็ อาจจะหลับไปด้วยอะนะ แต่เดี๋ยวฉันก็จะปลุก นายเอง
At this point, that seems to be our only option.
และนี่แหละ น่าจะเป็นหนทางเดียว
So you'll need to let the gas into the pipes first,
แล้ว นายต้องเอาแก๊สนั่นแหละต่อเข้ากับท่อ
then you'll need to release the gas.
อย่าง แรกเลย แล้วเดี๋ยวฉันจะ ปล่อยแก๊สออกมา
Simple enough.
ง่ายๆเอง
If this is the last time we speak,
ถ้านี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะพูด นะ
before I wake you up, of course,
ก่อนที่ฉันจะปลุกนาย และแน่นอนเลย
then I'll just say it's been a pleasure.
ฉันก็จะบอกเลยว่า เป็นเกลียดอย่างยิ่ง เป็นเกลียดเลย กูเป็นเกลียดกับมึงเลย โอ้โห เดี๋ยวไม่มีใช่ไหม น้องไก่ ล่อมาแสดงว่าไก่มันก็อยู่ข้างล่างนี่หรอ เดี๋ยวมันตามเรามาเหรอ เย่เย่ ซึบ gas release ก็คือมันให้ ให้เราต่อท่อ เอา เดี๋ยว ต่อท่อก็คืออีลิกให้เราต่อท่อส่วนเซบาสเตียนให้เรา ล่อไก่มานี่ครับ แล้วก็เปิดยาสลบว่ะ เอา อุ้ย เอามันเหมือนให้เราเลือกใช่ไหมว่าเราจะทำตามคำแนะนำของใครใช่ไหม แต่เซบาสเตียนคนที่แบบว่าดู เหมือนเป็นไอหุ่นทดลองมนุษย์ทดลองอ่ะมันก็เหมือนจะพูดความจริงนะอีลิกไม่ก็ดู ชั่วๆนะ เดี๋ยว อันนี้ต่อท่ออ๋อ คือเราต่อท่อ ถ้าผมกดอ่ะ อันนี้คือกดปล่อยแก๊สอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดประตูกันแล้วตรงนี้มีอะไรป่ะ มีไหม เอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวเรามาจากทางไหนเนี่ย หลอนนี่ก็อ๋อทางที่เรามานี่หว่าบ้าจริงเชียว ไก่อยู่ครับถ้างั้นเปิดแล้ววิ่ง เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งโอ้โหสไลด์สไลด์ อ้าว จ้าเอ๋เฮ้ย มาจริงแล้วถ้าเรากดปล่อยอ่ะ อ้าวยังไม่ได้ต่อท่อเอาว่ะจริงว่ะ สรุปคือต้องต่อท่อเหรอ ผมต้องไปต่อที่ไหนอ่ะ ไปฝั่งนี้เหรอ วิ่งเลยไหมวิ่งเลยจังหวะนี้กูวิ่งเลยไก่อยู่ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้น ซ้ายขวาขวาขวาแล้วกันขวา จิบหายแล้วตรงนี้มืดจัด ไม่น่ามาหรอกจริง เอาโอ้โหตกใจเสียงไก่ กูงงไปสิ ไม่เสียงมันใกล้ยังอ่ะ เดี๋ยว มาเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว หลบได้ไหมตรงนี้ที่หลบอยู่ อันนี้คือไก่ที่เลี้ยงไว้ทดลองป่ะ น่าใช่ครับ แล้วอันนี้เปิดอะไรอ่ะ เป็นทางดักอ๋อปิดไปก่อนปิดไปก่อนปิดก่อน ไก่มันไม่น่าจะยังไม่มา เฮียกิ้งกิ้งอะไรเดี๋ยวหลบก่อน มันจะตามเสียงมาไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน อุ้ย เฮียโอ้โห เล่นอย่างนี้เลยไอ้คูเปอร์ เฮ้ยหลงดิ ตกใจ มันจะมาไหม เสียงมันมาแล้ววะ เอ้ย มาปะเนี่ย เสียงเหมือนใกล้ โอ้ยหวาดเสียว จะเอ้ย ต่อท่อนี่คือท่อนี้เหรอ หวาดเสียวว่ะ มันเข้ามาใกล้ปะเนี่ย แป๊บนึงนะครับ ไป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 ว้าวว้าวว้าวโอ้โห นี่ไงกลับไปปล่อยยาไอ ปล่อยแก๊สสลบได้แล้ว โอเค แล้วทีนี้ไปไงอ่ะอ้าว มันอยู่ฝั่งไหนข้างหลังเหรอกิ้งกิ้งด้วยว่ะ กูอยากให้มันออกไปก่อนอ่ะ แล้วทางออกมันเป็นทางเดียวด้วยครับ เดี๋ยว เอาไงอ่ะ ไปเลยป่ะ มันต้องปุ๊บป๊อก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 แถวนี้แหละ ใจเอ๋ ใจเอ๋ อาใจเอ๋ตัวเอง เอ้ยเหมือนเห็น กิ้งกิ้งว่ะ มันเดินมาแถวนี้เหรอ โอ้ยเสียงจริง มาจริง น่าจะมาจริงครับจังหวะนี้ โอ้ อุ้ยมาว่ะมาแล้ว ไอ้น้องมันฟังเสียง มันได้ยินเสียงกิ่ง ป๊อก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 อันแน่ กลับไปเลยเพื่อนเดินกลับไปเลยไปซะไป ไปเลยไม่ไปคลิป โอเค ทีนี้คือผมก็แค่กลับไปใช่ไหม คงไม่อยู่นิ่งนะเพื่อน ขอร้องเลย ถ้ามันเดินหันหลังกลับมานี่คือไฮนะ เหมือนเดินจริงว่ะ กูไม่กลับมาล่ะ ทำไมเสียงมันดังกิ้งกิ้งตลอดเวลา ใจเอ๋ โอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหลบท่อนี้แล้วท่ออ๋อมันคือทางเดียวกันทางเชื่อมแต่ท่อแม่งร่วง นี่น้องอยู่นี่ กุ๊ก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 แล้วนี่ กิ้งกิ้ง กิ้งกิ้งนี่ใครล่อ นี่เซบาสเตียนหรืออีลิก มันเปิดล่อหรือเปล่าวะ เราล่อน้องไป ริม โอ้ยเลี้ยวซ้ายป่ะไปเลยเลี้ยวลงไปเลย สวย ขอร้องเลยขอร้องเลย ขอร้องเลย กิ้งกิ้งเฮียอะไรโอ้ โอ้ กิ้งกิ้งเหมือนรู้ โอ้เดี๋ยวก่อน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  อุ้ย กิ้งกิ้งอีก สรุป มันกดกิ่งนี่คือ จะล่อไก่หรือมันเรียกไก่ให้มาจัดการเราวะ โอ้โห นี่ไงล่ะครอบครัวมึงเนี่ยตัวเบลอเลย คูเปอร์ฮัก ไปยังครับ อ่ะงงเสียงหมดแล้ว เสียงมันเหมือน ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันอยู่แสนไกล ใช่ป่ะ อย่าเด้อ เฮียอยู่ตรง เดินไปฝั่งนู้นได้ไหมตรงไปเลยเพื่อนขอแค่นั้นแหละเนี่ย มีซ้ายขวาซ้ายอีก กิ้งกิ้งอะไร แล้วจังหวะนี้คือมันจะวิ่งเร็วกว่าเราปะวะ วิ่งไปเลยครับจังหวะนี้ ไม่สนโลกแล้วครับ อ้อมครับ วิ่งกลับ จังหวะนี้ ให้เร็วขีบ อ๋อ อู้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 อุ้ยอุ้ยมาถึงแล้วเอากดดิรอที่อะไรกดอะไรครับกดอะไรหมายถึงกดเลยครับโอ้โห
Yes, yes, thank you,
นั่น แหละนั่นแหละขอบใจมาก
thank you! You have no idea how much this means for the lab.
เอา นายไม่รู้ หรอกหมายความว่ายังไงเกี่ยวกับแลบนี้โอ้ลิ้นพันหมดแล้วกูสลบไปแล้ว เอื้อ เอา เรียบร้อยครับ ยังไงสิ เงียบเลยเราหลับไง
Haha, thank you.
ฮ่าฮ่าขอบใจนะ
I never actually learned your name.
ฉัน ยังไม่รู้จัก
Not that I needed to,
ชื่อนายเลยนะ
<laughs> or even wanted to.
แล้ว ฉันก็ ไม่อยากต้องการด้วยล่ะ
You did well as an intern, and I'm sorry I had to end this way.
นายเป็นเด็กดีนะเป็นเด็กฝึกงานที่ดีมาก
Your sacrifices in the name of science.
เลยการเสียสละของนายเนี่ยจะ อยู่แบบในองค์กรเลยล่ะ
What?
เดี๋ยว
Eric.
อีริก
How did you...
It's over, Eric.
แก จบแล้วอีริกมันจบแล้ว
It's over.
เฮดเคแบทแมนว่ะเดี๋ยว
Please,
เดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าเลย
don't. Please!
เฮีย เอาชิบหายแล้วยิงใครเนี่ยดอกสองอ่ะยิงซ้ำเหรอ
You were never worthy of forgiveness.
นาย ไม่ มีค่าให้อภัย
And for you,
และนาย
I'm so sorry.
ฉันขอโทษจริงๆ
This world didn't
โลก นี้
deserve you.
ไม่เหมาะสมกับนาย
And you deserve
และนาย
so much more.
เหมาะสม กับสิ่งที่ดีกว่า กูเหรอ เอาชิบหายแล้ว เกมพลิกบุนี่ เอาจบงี้เหรอ เอ้า
You're safe.
เฮ้ย นายปลอดภัยแล้ว เอ้า อีหยังวะ ยังไงสิ
I killed Eric.
ฉันฆ่าอีลิกแล้ว
He's gone.
เข้าไปแล้ว
He can't hurt us anymore.
เขาทำร้ายเราอีกไม่ได้แล้ว
Cooper's also gone.
คูเปอร์ก็ไปด้วย
It's better this way.
น่าจะเป็นทางที่ดีกว่า
He was filled with too much pain and anger.
เขาเติมเต็มความเจ็บปวดและความ โกรธ
He was never going to return to normal.
เขาจะไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้อีกแล้ว
He deserves peace.
เขาสมควรไปที่ที่สงบ
For the first time ever,
นี่เป็นครั้งแรกเลย
I am free.
ฉันเป็นอิสระ
You and I,
นายและฉัน
we share something special.
มีบางอย่างพิเศษ
We are human.
เราคือมนุษย์ยังไงล่ะ เอ้ย
I am
ฉัน
human.
เป็นมนุษย์ ก็เมื่อก่อนก็น่าจะเป็นมนุษย์ใช่ไหมแล้วดัดแปลง แต่ดัดแปลงซัดแบบ เอ้ย เหมือนไม่มั่นใจ
I am human.
ฉันเป็นมนุษย์ โอ้ย โอ้ยอะ หันปืนยิงตัวเองเหรอ ฉันเป็นมนุษย์ คือความเป็นมนุษย์ของอีลิกนี่คือ ก็ยังรู้สึกว่า ตัวเองไม่เหมาะกับโลกนี้เหมือนกันหรือเปล่าวะ ใช่ไหมแต่รู้สึกเป็นอิสระแล้ว โอ้โหเกมนี้ครับ โอ้ทำออกมาได้จริงจังชิบหายเลย โอ้มี voice cast ด้วยครับผมคูเปอร์อดัมคาริโซ อีลิกคุณเควินนะอ้าวไม่ทัน Unreal Engine อันนี้คือแบบต้องบอกเลยว่า ใช้การ์ดจอได้สูง สูงระดับผมนี่คือของผมใช้ 1060 ไง อันนี้มันแบบ 1070 ตอนเปิดมานี่คือภาพหน่วงจัดครับ โอ้โห ใช้ Unreal Engine แบบ ของจริงเลยอะ กระตุกเลยรอบแรกอะ แต่เกมมันมากครับ เดี๋ยวฟังกลับมาที่เกมก่อน ก็ถือว่าเพลิดเพลินกันไป เพลิดเพลินจริงปะเนี่ย โอ้ย thank you for playing ครับ โอเค <coughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก โอ้ย ไออีก โอเคครับสำหรับเกมนี้ครับก็ Chicken Feet นะครับผม ก็จบไปอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับปีนี้ เกมสั้นๆนะฮะ เกมสั้นๆ แต่เล่นกว่าจะจบนี่คือกูเครียด คูเปอร์ ไก่ทองคำ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วไก่ เอาเหลือเราคนเดียวนะเราลากไก่กลับมาได้ไหมเดี๋ยวเราเรียกเพื่อนกลับมา ไก่แบบว่า ต้มไก่แบบ ไก่ทอดน้ำปลาแบบกระทะใหญ่ๆทั้งหมู่บ้านน่ะกินกันได้ทั้งแบบ โอ้ดีจริงอะไรวะเนี่ยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วเกมหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมมาติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบายจุ๊บๆ